ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะเป็นนะครับ เกี่ยวกับ ภาษานะครับระบบภาษาไทยนะครับใน ชุด extension นะ Bimbundle นะครับก็คือ Profile Builder นะครับกับ Quantifier Pro นะครับหลายๆคนนะครับ มีความกังวลว่าเอ๊ะ ไม่เก่งภาษาอังกฤษอยากจะเริ่มเรียนทำอย่างไรนะครับ จริงๆเรื่องภาษาเนี่ย ผมว่ามันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ point หลักละนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนาะเราก็จะใช้คำทับศัพท์อยู่แล้วนะครับ แล้วเรา ก็เรียนรู้กันมาพอสมควรละนะครับ Google Translate ก็มีหรือแม้กระทั่งตัว Extension เองนะครับ ก็รองรับนะครับการใช้ภาษาไทยอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ตั้งภาษาไทยนะครับ วิธีการนะครับวิธีการเลยนะครับ1นะครับให้ออกคำสั่งเรนี้ครับ extension นะครับ ปุ๊บ จากนั้นครับที่ profile builder นะครับ ให้เรามาที่ ตัวนี้ครับ preference นะครับ จากนั้นครับตรงนี้ครับ จะมีชุดคำสั่งตรงแท็บ general นะครับ language นะครับ ให้เราปรับนะครับเป็น Thailand นะครับ จากนั้นก็กด โอเค นะครับ ตัวโปรแกรมจะบอกว่าต้องปิดเปิดอีกครั้งนะ ถึงจะแสดงผลกดโอเคนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตัว Quantifier Pro นะครับ เหมือนเดิมครับ extension นะครับ Quantifier Pro นะครับปุ๊บ ตัวนี้ผมตั้งแล้วนะ เอาอีกรอบก็ได้นะครับ ภาษานะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาปรับที่ภาษานะครับ หรือ language เนาะปรับเป็นภาษาไทยนะครับ กด โอเคนะครับ จากนั้นครับลองปิดเปิด นี่ครับโปรแกรมใหม่ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะ เครื่องผมมัน ค่อนข้างเก่ามันไม่ค่อยแรงนะครับกดจึ๊บ นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับรอสักครู่นะครับ ถ้าเครื่องใครเร็วนะ อย่างเครื่องของพี่ๆเพื่อนๆนะแรงนะก็จะแป๊บเดียวนะครับ แต่เครื่องผมมันเก่าละนะครับ ไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ เค้นมันมากก็ ไม่ไหวนะครับ มาละนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ extension เยอะด้วยนะครับโอเค นะครับลองที่ Quantifier Pro ก่อนครับ กดจึ๊บ เห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่ภาษาไทยแล้ว เห็นไหมครับ แต่ว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าตัวชิ้นงานเขาอ่ะมันจะ แปลแปลกๆนะครับนะผม นะครับ แล้วก็ ตัว Quantifier Pro ปุ๊บ ก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ตัว Profile Builder นะครับ ลองเช็คอีกทีครับ Preference นะครับ อ๋อ นะครับ เป็น English เอาใหม่ครับ Thailand โอเค โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมน่าจะลืมเซฟหรือเปล่านะครับ รออีกนิดนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ หลายๆคนนะ ไม่อยากจะเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษได้ก็ดีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ ถนัดไปทางภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่ามันเป็นคำที่คุ้นชินแล้วนะครับ แต่สำหรับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะได้เป็นภาษาไทยนะครับ มาแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยละ เห็นไหมฮะ ปุ๊บ ภาษาไทยแล้ว นะครับ เนาะ นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ